วิทยาศาสตร์และอวกาศยังมีหลายเรื่องราวรอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบและในวันนี้ช่อง World of Science ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจทั้งที่มีการยืนยันแล้วรวมไปถึงทฤษฎีความเป็นไปได้มาอัปเดตให้ฟังกันแต่ก่อนอื่นรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยและในวันนี้เรื่องที่เรานำมาก็คือ หลุมดำกับเวลาการผจญภัยในมิติที่ไม่รู้จัก หลุมดำหนึ่งในปรากฏการณ์ที่ลึกลับและน่าทึ่งที่สุดในเอกภพกาลเวลาและแรงโน้มถ่วงที่นี่ดูเหมือนจะบิดเบี้ยวเป็นพื้นที่ที่วิทยาศาสตร์และจินตนาการมาบรรจบกันวันนี้เราจะเดินทางไปสำรวจหลุมดำและไขคำตอบว่ามันส่งผลอย่างไรต่อเวลาและเราจะเข้าใจมิตินี้ได้อย่างไร หลุมดำเกิดขึ้นได้อย่างไรนักวิทยาศาสตร์พบว่ามันเกิดจากการยุบตัวของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่แรงโน้มถ่วงมหาศาลที่หลงเหลือได้ดูดกลืนทุกสิ่งแม้กระทั่งแสง ขอบฟ้าเหตุการณ์หรือ Event Horizon เป็นจุดที่ไม่มีสิ่งใดสามารถหนีรอดออกมาได้เป็นเหมือนประตูเข้าสู่ความมืดลึกซึ่งไม่มีวันกลับ เมื่อเข้าใกล้หลุมดำเวลาจะช้าลงนักฟิสิกส์อธิบายว่าอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงมหาศาลทำให้เวลาและอวกาศบิดเบี้ยวอย่างรุนแรง ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการยืดและหดของเวลาหรือ Time Dilation ซึ่งได้รับการยืนยันผ่านทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ นักวิทยาศาสตร์ใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุและเทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อสังเกตหลุมดำและในปี 2019 ภาพแรกของหลุมดำถูกถ่ายได้จากใจกลางกาแล็กซี M87 หลุมดำมวลยิ่งยวดหรือ Supermassive Black Hole เป็นหลุมดำขนาดมหึมาที่พบในใจกลางของกาแล็กซีรวมถึงทางช้างเผือกของเรา ความสัมพันธ์ระหว่างหลุมดำและดาราจักรยังคงเป็นปริศนานักวิทยาศาสตร์ตั้งคำถามว่าหลุมดำควบคุมการเกิดดาวหรือส่งผลต่อวิวัฒนาการของกาแล็กซีได้อย่างไร แต่คำถามสำคัญคือหลุมดำอาจเป็นทางลัดผ่านอวกาศและเวลาหรือที่เรียกว่าเวิร์มโฮลได้หรือไม่ รูหนอนเป็นแนวคิดทางทฤษฎีที่เสนอว่ามันสามารถเชื่อมโยงจุดสองจุดในอวกาศเข้าด้วยกันได้ในเวลาสั้นๆ แต่ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่ามันมีอยู่จริง นักวิทยาศาสตร์ยังคาดการณ์ว่าหลุมดำอาจเป็นกุญแจสู่มิติที่ไม่รู้จักหรือแม้กระทั่งเป็นประตูไปสู่อดีตหรืออนาคต การศึกษาหลุมดำช่วยเปิดประตูสู่ความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับธรรมชาติของเอกภพและให้แง่มุมใหม่เกี่ยวกับกาลเวลา ถึงแม้หลุมดำจะน่ากลัวแต่ก็มีบทบาทสำคัญในการกำเนิดและวิวัฒนาการของเอกภพเช่นการสร้างพลังงานมหาศาลที่สามารถขับเคลื่อนดาราจักร การค้นคว้าหลุมดำยังคงดำเนินต่อไป ด้วยความหวังว่าจะสามารถไขปริศนาเกี่ยวกับธรรมชาติของกาลเวลาและพื้นที่ได้ในอนาคต หลุมดำไม่ได้เป็นเพียงความลึกลับของเอกภพแต่ยังเป็นกุญแจสำคัญสู่การเข้าใจมิติที่ไม่เคยรู้จักการสำรวจและศึกษาเรื่องนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มพูนความรู้แต่ยังเตือนใจเราถึงความมหัศจรรย์ของเอกภพที่ไม่มีวันสิ้นสุด